ว่าโลกเข้าสู่จุดเดิม ถ้าโลกเข้าสู่จุดเดิมนี่มันไม่น่าดูเหมือนกับใจเข้าสู่จุดเดิมนะลูก ถ้าใจมันเข้าสู่จุดเดิมนี่มันน่าดูน่าคิดน่าชมมีความสุขกว่า คำว่าจุดเดิมก็คือที่ติดจิต ภาวนาแล้วมันจิตมันรวมชุ่มเย็น ตัวนั้นเขาเรียกว่าสภาวะของจิตเดิม แต่โลกเดิมๆนี่เราก็ไม่ทราบใช่ไหมล่ะเพราะเราเกิดมาอย่างนี้นะ โลกเดิมๆเป็นยังไงก็ได้ยินแต่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ <laughs> เราก็ไม่ทราบนะ ว่ามันเป็นยังไงโลกเดิมๆมีแต่ในบัญญัติในพระไตรปิฎก อันนี้จะมา พูดถึงจิตที่มันเดิม เราก็พอสัมผัสได้ถ้านักภาวนา แต่ว่าถ้าภาวนาไปถึงจิตเดิมได้มันก็ไม่ทุกข์ทานนะลูกนะมันก็เป็นมีความรู้สึกว่ามันชุ่มเย็น โรคร้ายโควิดก็ไม่เข้าใกล้เลยนะ ใจมันเป็นปกติเลยนะนี่พ่อพิจารณาดูนะ นั่งพิจารณาทำให้ก็ สักพักในช่วงเย็นๆวันนี้อากาศมันร้อน นอนไม่หลับ ถ้าอากาศร้อนนี่พ่อไม่ชอบเลยนะมันเป็นนิสัย ชอบอยู่ทางภาคเหนือมันมีอากาศดีอย่างนั้นพ่อจะอยู่เป็นสิบๆ ปีเลย อากาศเขาดีนะ เวลาร้อนเราก็เข้าร่มมันก็เย็น บ้านเราร้อนเข้าร่ม เป็นลมร้อนแต่ภาคเหนือนี่ เข้าร่มนี่ลมมันเย็น มันก็จะมี ความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่งคือเมื่อภายนอกมันเย็นภายในมันก็เย็นมันก็ภาวนามันก็ลงง่าย แต่ครูบาอาจารย์ก็เลยว่าอากาศมันเบานี่เรียกว่าอากาศเบา อาหารก็เบา เพราะส่วนมากจะไม่มีข้าวเหนียวก็เป็นอาหารเป็นข้าวเจ้า นั่นมันก็เลยเป็นอากาศเบาอาหารเบาใจมันก็เลยเบา คำว่าใจเบาตอนนี้กิเลสไม่เข้าไป เสริมเติมแต่งอะไรมากมายนักการปรุงการแต่งมันก็ไม่มากมันก็เลยว่า ใจเบา ใจเบามันก็เลยเย็นนะไม่ว่าจะมันเย็นเย็นนี่ก็เรียกว่า มันสู่โลกเก่าของจิต จักรวาลเก่าของจิต ที่ว่าโลกเก่าของจิต เข้าสู่สภาวะเดิมของจิต แต่ถ้าโลกถ้าโควิด -19 เข้าไปทำลายโลกนี้ ถ้ามันเข้าไปสู่สภาวะเก่าๆของโลกเดิมๆนี่มันจะเป็นยังไงเราก็ไม่ทราบใช่ไหมลูกนั่น พอเราก็เกิดไม่เกิดมาก็อย่างนี้ก็เห็นอย่างนี้มันก็เลยไม่ทราบว่ามันเป็นยังไงโลกเดิมๆนั่นก็โลกเดิมก็เอาโลกใจซะเพราะโลกใจมันโลกเดิมโลกเดิมของใจซะ ถ้าโลกเดิมของใจมันเกิดมันก็ไม่ทุกข์สถานใดๆมันก็มีความสุขในการอยู่ ในภาวนา ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำมันก็เป็นการภาวนานี่เป็นโลกเดิมของจิตจะดูอะไรดูเฉพาะตาแต่ว่าใจมันไม่ยอมดู นี่นะ พอดูข่าวนี้ใจมันไม่ดูนะยกเว้น ที่เป็นภาพที่เกิดเทือนที่ว่า ล้มหายตายจากทรัพย์สมบัติ หรือว่ามันเป็นธรรมที่สะกิดใจเราตัวนั้นมันถึงใจเราตอนก็เข้ามาปั๊บเลยนะก็คือพ่อได้ตัวนั้นนะ ถ้าเห็นข่าวเห็นอะไรได้ฟังได้ยินเข้ามานี่ถ้ามันเคย อดีตชาติเคยสร้างสมรมบารมีมามันก็เข้ากันปั๊บมันไม่ได้เข้าไปทางด้านอื่นเลยสำหรับพ่อนะ แต่ว่าถ้าดูอย่างอื่นก็ดูก็สักแต่ว่าดูนั่นเพียงตามองเห็นภาพ แต่ใจมันไม่ได้ปรุงไปแต่งไปตามนั้นน่ะ ยกเว้นที่เป็นภาพที่มันกระเทือนใจปั๊บเข้ามา ธรรมะที่กระเทือนใจปั๊บอันนี้ปรับสภาพปั๊บเลยนะข้อนี้จำปั๊บเลยจำจุดเดียวนั่นแหละมันก็สว่างขึ้นสว่างขึ้น ได้จะเห็น โลกเดิมๆนี่แหละโลกเดิมๆคือใจเดิม จิตเดิมและความคิดเดิมนี่ก็เรียกว่า ใจเดิมจิตเดิมความคิดเดิม ตั้งแต่สมัยก่อนนี้เพราะความคิดมันไม่ได้ไอ้เข้ามานี่ เหมือนเราไม่รู้ว่าหญิงว่าชาย ก็แสดงว่าความคิดเดิมๆตัวนั้นมันไม่มีหญิงไม่มีชายนั่นเดี๋ยวแล้วกลับกันเข้าไปตรงนั้น นั่นคือปัญญาที่เกิดนะลูกนะ ถ้าดู ข่าวฟังข่าวฟังข่าวหรือฟังสภาพภายนอกหมายถึงเราได้ยินได้ฟังหรือเห็นในการไปบิณฑบาตหรืออยู่ที่วัด แต่ถ้าใจมันไม่สัมผัสมันก็เฉย แต่ว่ามันมีอะไรไปกิดสะกิดใจสัมผัสกับสะกิดคนละแบบ สัมผัสกับสะกิดนี่คนละแบบสัมผัสเฉยๆก็ไม่รู้เรื่องแต่ว่าสะกิดไอ้ตัวนี้พอรู้เรื่องนี่พ่อเป็นอย่างนี้นะ ปุ๊บปั๊บเลยนะเอาตัวนี้เข้ามาแล้ว ก็แสดงว่า จิตที่เดิมๆจริงๆสภาวะเดิมๆจริงๆมันไม่มีก็เหมือนโลกสภาวะเดิมจริงๆนี่โลกมันไม่มีต้นไม้ มันไม่มีต้นไม้มันไม่มีพวกสัตว์เดรัจฉาน นั่นมันเป็นเพียงดินเป็นง่วนดินเป็น เหมือนกับเนยใสเนยข้นที่พระเจ้าบัญญัติไว้ก็แสดงว่าจิตเดิมเป็นอย่างนั้น ไม่มีธรรมชาติตัวนี้ออกมาคือธรรมชาติที่เป็นรูปเป็นร่างแห่งหญิงแห่งชายแห่งสัตว์เดรัจฉานแห่งต้นไม้แห่งภูเขา ก็แสดงว่าเดิมๆตอนนั้น ถ้าพระเจ้าไม่บ่งบอกเราเราก็ไม่ทราบก็เหมือนภาวนาไปแล้วจิตมันลงไปที่เดิมของมัน มันไม่มีความคิดนี่ ก็แสดงว่าโลกสภาวะโลกเกิดการเกิดของโลกนี่ที่ไม่มีการปรุงแต่งมันก็เป็นแบบเดียวกันเลยไม่มีการปรุงแต่งคือไม่มีต้นไม้ไม่มีสัตว์เดรัจฉาน ยังไม่มีมนุษย์ยังไม่มีพรหมมาสร้างโลก มันจะต้องเป็นของมันอยู่อย่างนี้นี่พ่อนึกถึงของพ่อนะเพราะว่าสภาพของจิตเดิม ธาตุเดิมโลกเดิมคือโลกใจมันจะเป็นเหมือนกันเลยกับโลกนี้ พอสังเกตดูนะ นั่นเวลาที่เราเกิดมานี่พอมาเข้าสู่โลกเดิมปั๊บ เอ้ามันก็ไม่รู้ว่าหญิงว่าชาย ก็แสดงว่ามันยังไม่เกิดพวกสัตว์เดรัจฉานพวกต้นไม้ภูเขา พวกใบหญ้าหรือใดๆทั้งสิ้นนั่นนี่คือสภาวะโลกเดิมโลกจิตโลกใจกับโลกภายนอกก็คือโลกนี้ โลกกับธาตุนี้ก็คงไม่แตกต่างกันนั่นถ้าภาวนาไปถึงนั้นมันจะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งนะลูกนะอ๋อโลกเดิมเป็นอย่างนี้เหรอนั่นอย่างนี้สภาพของมนุษย์นี่ มันจึงเอาโลกเดิมตอนนั้นมาใช้ สภาพจิตเดิมใจเดิมหรือโลกเดิมตอนนั้นมาใช้มันจึงไม่มี ความคิดระหว่างหญิงชายไม่รู้ ไม่รู้นะสภาพของเขาอย่างนั้น พอสักพักก็รู้ร้อนรู้หนาวรู้ร้อนรู้หนาว รู้หิวรู้กระหายขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ จนเป็นรูปเป็นร่างแห่งที่ว่า เดินรู้ว่าเดินรู้ว่าอยากเดินรู้ว่า เห็นโน่นเห็นนี่รู้เรื่องสัมผัสเริ่มจะสัมผัสใหม่ เพราะมันเป็นอาคันตุเก พวกกิเลสมันสัญจรมาใหม่พวกนี้อ๋อโลกมันสัญจรมาใหม่ไอ้กิเลสมันสัญจรมาใหม่ต้นไม้ภูเขาใบหญ้ามันสัญจรมาใหม่หญิงชายสัญจรมาใหม่ นั่นในโลกเดิมจิตเดิม มันไม่ได้แตกต่างกันนะลูกนะถ้าภาวนาถึงจิตเดิมแล้วก็จะเข้าใจของโลกใบนี้ว่ามันเกิดขึ้นยังไง มันก็เกิดขึ้นธรรมชาติธรรมดาของมัน นั่น มันก็ไม่มีอะไรที่ว่าจะให้เราที่เข้าไปยึดไปถือก็เหมือนที่จิตเดิมมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นนะ อย่างนั้นเวลาที่มันมี โตขึ้นมาหน่อยหัดเดินอะไรขึ้นมาหน่อย เริ่มแล้วเริ่มที่จะเป็น เด็กโตพอเด็กโตเริ่มมันจะมีความรู้สึกแปลกๆเรียกว่ารู้ว่าเป็นหญิงละรู้ว่าเป็นชายตามธรรมชาติที่มันเป็นรู้แปลกๆแค่นั้นแต่เมื่อมันเติบใหญ่ขึ้นมาอีกสักพักมันก็รู้เรื่องกาม คือมันจะปรับสภาพของมันก็เหมือนโลกเดิมๆใบนี้ที่เป็นธรรมชาติของโลกที่มันไม่มีพวกใบหญ้าพวกต้นไม้พวกภูเขา มันไม่มีมนุษย์ไม่มีพวกสัตว์เดรัจฉานมันก็เลยเป็นโลกเดิม จิตเดิมกับโลกเดิมไม่ได้แตกต่างกันเพราะเป็นจักรวาลเดิมจักรวาลเดิมของจิตจักรวาลเดิมของใจจักรวาลเดิมของโลก นั่นพอโลกการตั้งขึ้นใหม่ๆมันจะเป็นของมันอย่างนี้นี่พ่อนึกถึงตอนของพ่อนะอย่างนี้พอโคโรจะว่าโคโรนาหรือโควิด-19 เนี่ย มันเข้ามาปั๊บเนี่ย มันอาศัยธรรมชาติใหม่ มันไม่ได้อาศัยธรรมชาติเก่า นี่ธรรมชาติใหม่ที่เกิดขึ้นมีหญิงมีชายมีสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาเกิดขึ้นมันจึงสามารถเป็นสภาพที่มันเข้าไปปฏิสนธิหรือเข้าไปครอบงำได้ แต่ถ้าจิตเดิมจริงๆเนี่ยเจ้าโคโรนาหรือโควิด-19 ไม่สามารถที่จะเข้าไปครอบงำได้เลยเพราะเจ้าโคโรนาโควิด-19 นี้มันคนละแบบนะเพราะตอนนี้มันต้องอาศัยธาตุอาศัยธรรมชาติใหม่ อาศัยธรรมชาติที่เป็นหญิงเป็นชาย หรือว่าเป็นอากาศธาตุหรือว่าเป็น ลักษณะที่ธรรมชาติที่มันพออยู่ได้ แต่ถ้าเป็นโลกเดิมคือจิตเดิมมันอยู่ไม่ได้ ด้วยเหตุว่าจิตเดิมตัวนั้นสมมุติของโลกมันเข้าไปไม่ได้ มันจะเข้าได้เฉพาะกายอย่างนั้นเมื่อภาวนาไปถึงจิตเดิมปั๊บแยกจิตปั๊บอย่างนั้นโคโรนาโควิด-19 จะเข้าเฉพาะร่างกาย แต่ถ้าใจมันมีพละกำลังเป็นพลังใหญ่ เป็นโอสถที่วิเศษเป็นโอสถที่ใหญ่ก็สามารถทำลายโคโรนาหรือเจ้าโควิด-19 ให้ อันตรธานสิ้นไปจากกายนี้ ยกเว้นเป็นวิบากกรรมกับเจ้าโคโรนาหรือโควิด -19 แต่ถ้าไม่ใช่วิบากกรรมเมื่อมันแยกไปถึงจิตเดิมได้มันจะมีพละกำลังใหญ่เป็นโอสถที่ทำลายล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์เจ้าโคโรนาหรือโควิด -19 ให้สูญสิ้นไปจากกาย นี่คือความมหัศจรรย์ของโลกเดิมใจเดิมจิตเดิมที่ธรรมชาติเดิม พร้อมทั้งโลกใบนี้ที่เป็นธรรมชาติเดิมเป็นโลกเดิมเป็นจักรวาลเดิมของมัน ไม่ได้แตกต่างกัน ถ้ามันเป็นจักรวาลเดิมจริงมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมดูนั่น มันไม่มีการมีเชื้อโรคเข้าไปเนี่ย ใช่ไหมล่ะ เชื้อโรคตัวนี้ไม่มีถ้าบอกว่าเชื้อโรคของผมก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าตัวนั้นเป็นอยู่ด้วยฌาน เป็นเชื้อโรคภพเชื้อโรคชาติใช่แต่ว่ามันไม่ใช่เชื้อโรคตัวนี้ที่จะทำให้โรคที่เป็นของหยาบนี้อุบัติขึ้น อย่างนั้นพวกผมนี้พอมากินง่วนดิน จึงเป็นกายหยาบนี่เริ่มเป็นเชื้อโรค สมัยก่อนนี้ผมไม่ใช่เชื้อโรคที่เป็นตัวหยาบที่จะมาสร้างโรคตัวนี้หากเป็นโรคหรือเชื้อโรคที่ละเอียดในการก่อภพก่อชาติแค่นั้นเอง มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าละเอียดนะลูกนะเป็นเรื่องหยาบๆนี่แหละ ถ้าคิดนึกตึกตองในธรรมถ้าจิตมันลงที่จิตที่จิตได้คือเป็นจิตเดิมได้มันก็ไม่สงสัยเรื่องการเกิดของโลก ไม่ว่าโลกธาตุภายในโลกธาตุภายนอกไม่ได้แตกต่างกัน เพราะว่าจิตเดิมมันเป็นอย่างนั้นมันไม่มีหญิงไม่มีชายโลกเดิมก็ไม่มีหญิงไม่มีชายไม่มีต้นไม้ไม่มีสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาใช่ไหมล่ะมันก็เป็นของมันอย่างนั้น ทีนี้มันก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติตามธรรมชาติใครเป็นคนยึดเราต่างหาก ไปยึดโลกใบนี้ยึดต้นไม้ยึดภูเขา ยึดหินสีขาวสีเขียวสีแดงที่เราก็ว่ากันไปนั้นจิตตัวนี้มันยึดทั้งโลกภายในโลกภายนอก ยึดกายนี้ด้วยว่าเป็นสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขายึดโลกนี้ด้วยว่าธรรมชาติที่สวยงามมีต้นไม้มีภูเขาอะไรมีถ้ำมีพวกก็ว่ากันไปอันที่จริงแล้ว จิตเดิมจริงๆมันไม่มีเชื้อโรคงั้นภาวนาให้มันถึงซะลูกนะภาวนาให้มันถึงจิตเดิมใจเดิม ก็จะเห็นโลกเดิม สภาวะนี้เป็นสภาวะที่เราต้องรู้เองเห็นเองไม่สามารถที่จะบอกกันได้ใจมันจะชุ่มเย็น อันนี้มันชุ่มเย็นภายในแต่ว่า ขันธ์ตัวนี้มันเล่าร้อน เมื่อขันธ์ตัวนี้มันเล่าร้อนเราก็ต้องเข้าใจสภาพหรือสภาวะของขันธ์ต้องรู้จักการที่จะเยียวยาให้มันอากาศร้อนก็หาอากาศเย็นเป็นตัวครอบไว้ เป็นตัวบำรุงไว้อากาศเย็นก็ต้องหาอากาศอุ่นเป็นตัวบำรุงไว้นั่นหิวกระหายก็ต้องหาสิ่งที่ไม่ให้มันหิวไม่ให้มันกระหายคือรักษามันไว้เป็นธรรมชาติของตัวตนบุคคลเราเขาที่เป็นตัวเป็นรูปเป็นร่างที่อาศัยธรรมชาติของโลกนี้อยู่นั่นอย่างนั้นเมื่อมีธรรมชาติตัวนี้มันจึงเกิดเชื้อโรคขึ้น ลูกจะหนีไปไหนนะ หนีไปไหนก็หนีไม่รอดโลกนี้ จะโคโรนาโควิด-19 หรือโรคระบาดโรคหาซาตานยกเว้น เป็นพวกทิพย์ จะไม่มีเชื้อโรคตัวนี้ยกเว้นโรคเกิดแก่เก็บตายของพวกโรคทิพย์ โรคที่เป็นของหยาบ ลูกต้องเข้าใจด้วยว่าใครจะว่าโรคร้ายเป็นของละเอียดมองไม่เห็นเป็นไปไม่ได้เพราะมันอาศัยขันธ์ที่หยาบทำลาย ถ้ามันอาศัยขันธ์ละเอียดมันเข้าไปไม่ได้เชื้อโรคตัวนี้เข้าไปไม่ได้ก็แสดงว่ามันมีตัวตนเป็นของหยาบอยู่เชื้อโรคตัวนี้เป็นของหยาบจึงใช้อยู่ยาที่เป็นของหยาบจึงจะฆ่ามันได้ อย่างนั้นพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกจึงใช้โอสถที่เป็นของหยาบ โดยให้หมอชีวกโกมารภัจเป็นผู้ที่ปรุงยารักษาหรือทำลายโรคร้าย แล้วพระองค์ก็ใช้ขันธ์ที่หยาบกับ ยาที่เรียกว่าโอสถ ที่เรียกว่าธรรมโอสถของพุทธเจ้าที่เป็นของหยาบที่สามารถท่องบุญสาธยายได้ตัวนี้เป็นตัวทำลายเชื้อโรคตัวนี้อย่างนั้นพระองค์จึงบัญญัติของหยาบ ยาที่หยาบกึ่งหยาบกึ่งละเอียด ที่เรียกว่า รัตนสูตรออกมาก็ตัวนี้แหละเอารัตนสูตรออกมา พูดแล้วคือเทศ ท่องบนสาธยายเป็นของหยาบออกมาจึงจะสามารถทำลายตัวนี้ได้ปั๊บ ถ้าเป็นของละเอียดล่ะไม่ท่องบนสาธยายแต่มันก็เป็นรูปร่างแห่งสัญญาจำได้หมายรู้ว่าเป็นตัวเลขตัวนี้เป็นตัวบทตัวบาทว่ารัตนสูตรยานี่มันจะรู้ของมันเป็นตัวเป็นรูปเป็นร่างแต่ว่าตัวที่ไม่มีรูปมีร่างเป็นสัญญาคือจิตเดิมตัวนั้น เชื้อโรคเข้าไม่ได้ นี่แยกออกมานะลูกนะอ๋อเป็นด้วยเหตุนี้เองพุทธเจ้านี่ฉลาด เอาของหยาบทำลายของหยาบเพราะเชื้อโรคที่เกิดขึ้นเมืองเวสาลีที่แห้งแล้งก็เพราะว่าเป็นเชื้อที่หยาบพระพุทธเจ้าจึง ประทานโอวาทหรือประทานของหยาบให้แก่พระอานนท์คือยาที่เป็นของหยาบ เรียกว่ารัตนสูตรบทสวดที่ทำลายเชื้อโรคตัวนี้นั่นสวดออกมาเป็นเสียงแม้นสวดออกมาเป็นเสียงก็สวดในใจมันก็เป็นรูปเป็นร่างเป็นสัญญาจำได้หมายรู้มันก็ยังเป็นของหยาบแต่ว่าถ้าไม่สวดปุ๊บมันเข้าสู่พุทธะตัวรู้ตัวเดียวมันไม่สวดแล้ว ตัวนั้นเชื้อโรคเข้าไม่ได้ แยกกันเลยนะลูกนะอ๋อเหตุนี้เองพุทธเจ้าจึงบัญญัติรัตนสูตรพอพูดถึงโลกธาตุ การเกิดของโลกนี้ใบนี้ แล้วการเกิดของโลก ใจ โลกจิตที่มันเกิดขึ้นไม่ได้แตกต่างกัน ถ้าลูกมีปัญญาลูกแยกปั๊บเลยอ๋อมันเกิดขึ้นไม่แตกต่างกันระหว่างโลกธาตุใบนี้และโลกธาตุภายในกายนี้ที่การเกิดของจิตการปฏิสนธิของวิญญาณที่พุทธเจ้าใช้คำว่าปภัชระจิตตัง ภิกขเว อ๋อปภัชระจิตตังปภัชระมิทังภิกขเว แล้วแต่ที่ว่าที่จะใช้คำนี้ บางตำราใช้คำว่าปภัชระจิตตังภิกขเว บางตำราใช้คำว่าปภัชระมิทังภิกขเวมิดังภิกขเว คือพ่อศึกษาดูอ้าวแล้วตำราทำไมจึงค้านกันผู้เขียนหรือเปล่า ถ้าผู้เขียนก็จะเขียนปภัชระจิตตังภิกขเว ตำราหนึ่งเขียนว่าปภัชระจิตตัง ปภัชระมิทังภิกขเวมิดังภิกขเว พ่อก็ว่าอ้าวจะเอาตัวไหนแน่ปภัชระจิตตังหรือมิดังเอาก็แล้วแต่ลูกกันเราก็รู้ว่าจิตตัวนี้เป็นตัวเดียวกันนั่นแหละเอาก็คำเขียนใช่ไหมล่ะสมมุติที่เขียนมันหยาบออกมาก็ต้องแตกต่างกันนี่ฟังนะลูกนะ ถ้าใครสามารถที่จะแยกหรือทำให้จิตเข้าสู่สภาพของจิตเดิมได้ ใครสามารถทำให้จิต ที่มีการปรุงการแต่งอยู่เดี๋ยวนี้เข้าสู่สภาพหรือสภาวะจิตเดิมได้ใจเดิมได้ที่ไม่ปรุงไม่แต่งผู้นั้นจะรู้โลกนี้และโลกธาตุที่เราอยู่นี้ แล้วก็จะเข้าใจเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่มันเป็นอยู่ไม่ได้สงสัยแล้วก็จะหาทางออก หาทางออกแบบไหนหาทางออกตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าออกให้ได้ลูกนะถ้าออกไม่ได้เราก็เป็น ตัวที่จะ ติดเชื้อโรคตัวนี้ต่อภพต่อชาติไม่มีที่สิ้นสุด นั่นบางคนทำไมเกิดมาจะต้องมีเชื้อโรค เป็นโรคร้ายตั้งแต่เกิดเลยก็เชื้อโรคตัวนี้เราไม่ยอมที่จะทิ้งจากจิตไงไม่ยอมที่จะใช้จิตเดิม มันก็เลยเป็นสัญญาจำได้หมายรู้เป็นของหยาบ เอาเชื้อโรคตัวนี้ในชาตินี้ต่อชาติหน้าต่อไป บางคนก็เอาเชื้อโรคที่เป็นง่อยเปี้ยเสียขาพิกลพิการปั๊บพอตายปุ๊บก็เอาเชื้อโรคตัวปัจจุบันต่อไปภพชาติต่อไปพอเกิดปั๊บก็ง่อยเปี้ยเสียแขนพิกลพิการนั่นต่อเลยนะลูกนะบางคนป่วยหนักสาหัสการเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรก็ไม่ทราบหรอกก็สารพัดโรคนั่นแหละ เวลาที่จะตายก็ยึดเอาโรคพอตายปั๊บสัญญาจำได้หมายรู้มันยังอยู่เกิดต่อไปอีกก็เป็นคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยออดออดแอดแอดตั้งแต่เกิด โน่นลูกเนี่ยมันจะเป็นของมันอย่างนี้แต่ถ้าใครสามารถสลัดตัวนี้ได้ที่เป็นของหยาบปั๊บให้เข้าสู่สภาพจิตเดิมได้ปั๊บผู้นั้นก็จะปรับสภาพใหม่แม้มีโรคในชาตินี้ปั๊บทิ้งแล้วไงสัญญาจำได้หมายรู้ที่เป็นของหยาบไม่ระลึกแล้วระลึกถึงบุญกุศลถ้าเป็นของหยาบนะ หรือระลึกถึงพุทธเจ้านะถ้าเป็นของหยาบหรือสลัดทิ้งปั๊บเป็นตัวรู้ระลึกถึงตัวรู้อยู่ก็จะเห็นเหตุตัวนี้ปั๊บเลยไม่เอาหรือไม่ยึดโรคภัยไข้เจ็บ ตัวในปัจจุบันต่อในภพหน้าต่อไป ฟังให้ดีนะลูกนะถ้าใครทำได้ผู้นั้นก็จะแคล้วคลาดตลอดรอดฝั่งไม่ได้ว่าไม่ได้เลือกว่าจะเป็นโรคเจ้าโคโรนาโควิด -19 หรือโรคกาชาตานก็สามารถที่จะ ทำลายได้หมดเพราะว่าไม่ยึดไม่ถือเพราะถีติจิตหรือว่าจิตเดิมมันเกิดที่จุดนั้นนั่นการเวียนว่ายตายเกิดหากยังอยู่ก็เป็นผู้ที่ไม่มีเชื้อโรค ไม่ได้สนใจกับโรคร้ายแต่ละภพแต่ละชาติดังนั้นชาติที่สลัดได้ปั๊บถึงขั้นสุดยอดจึงเป็น ชาติสุดท้าย ที่บอกว่าสลัดเชื้อโรคทุกสิ่งอย่างไม่ให้เหลือเชื้อโรคใดๆสลัดได้หมดปั๊บก็ไม่มีภพไม่มีชาติคือไม่ต้องการภพชาติอีกเพราะเวลาเกิด ต้องมีเชื้อโรคคือโรคเกิดแก่เจ็บตายอยู่ดีเท่าเก่ามันใช่ไหมล่ะเราสลัดทิ้งหมดปั๊บไม่เอาโรคอีกคือไม่ต้องการที่จะเกิดอีกผู้นั้นถือว่าจบเกมไม่มีเชื้อโรคใดๆเข้าไปสู่จิตที่บริสุทธิ์อีกได้เลยอ่ะแค่นี้ลูกนะขออนุโมทนาด้วยว่าโลกเข้าสู่จุดเดิม